สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กับทีเด็ดสิงห์สนามเหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้ผมจะพาพี่ๆทุกคนมาวิเคราะห์บอลห้าคู่นะครับและห้าคู่นี้ผมคัดมาให้พี่ๆเหมือนเดิมนะครับคู่แรกนะครับจะมาอยู่ในรอบคัดเลือกยูโรปาลีกนะครับจะเป็นทางด้านปาฟอร์เจอกับเอฟบอกนะครับแต่เวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับและคู่ที่สองในลีกเดิมนะครับรอบคัดเลือกจะเป็นทางด้านมารีบอร์เจอกับโบเต้พอบบิกนะครับแต่เวลาตีหนึ่งสิบห้านะครับและคู่ที่สามถึงคู่ที่ห้านะครับจะอยู่ในบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกเหมือนกันครับจะเป็นคูพีเอสเจอกับ ยู เอ็น เอ สตาร์เซนนะครับแต่เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับและคู่ที่สี่เป็นทางด้านเซนโยเซฟนะครับเจอกับเซลบอกแต่เวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับและคู่สุดท้ายนะครับซันกิริสเจอกับ วี พี เอส วาซ่าแต่เวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับแต่ก่อนที่พี่ๆจะไปรับชมรับฟังนะครับพี่ๆท่านใดอยากได้บอลสดและบอล วี ไอ พี นะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราจะมีกูรูส่งทีเด็ดยามค่ำคืนให้ทุกวันนะครับและบอลสดมีให้ทั้งวันรับประกันว่าพี่ๆนักสู้นักเสี่ยงนักลงทุนไม่เหงาอย่างแน่นอนครับแล้วในกลุ่มของเราจะมีกิจกรรมให้พี่ๆร่วมสนุกนะครับจะเป็นกิจกรรมประกันบินนะครับและมีการแจกเสื้อฟรีให้พี่ๆทุกคนในกลุ่มนะครับถ้าอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วฝากพี่ๆทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดสิงห์สนามกันด้วยนะครับ มาครับเรามาดูกันคู่แรกนะครับจะเป็นทางด้านปาฟอร์เจอกับเอฟบอกเตะเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับและสถิติห้านัดหลังสุดนะครับของปาฟอร์ดเอาชนะไปสองเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับนัดล่าสุดปาฟอร์ดไปเยือนเอฟบอกนะครับก็แพ้มาในสกอร์สูงประตูต่อสามนะครับและปาฟอร์ดทำเงินไปได้สองนะครับเสียหนึ่งและจบสกอร์สูงไปหนึ่งต่ำสองนะครับและสถิติห้านัดหลังสุดของเอฟบอกนะครับเอาชนะไปสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดเอฟบอกไปเยือนฮักเคนนะครับก็ชนะมาในสกอร์ห้าประตูต่อสามนะครับและเอฟบอกทำเงินไปได้สามเสียหนึ่งนะครับจบสกอร์สูงไปสองเจ้าหนึ่งและต่ำหนึ่งนะครับและ head to head ของสองทีมนี้ที่เจอกันมาหนึ่งนัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านปาฟอร์ดไปเยือนเอฟบอกนะครับแล้วก็แพ้มาในสกอร์สูงประตูต่อสามนะครับและปาฟอร์ดทำเงินไม่ได้จบสกอร์สูงมาหนึ่งนะครับ ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านปาฟอร์ดนะครับกุนซืออย่างควนกันเซโดนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานมาติอัสเมลลูโซนะครับที่ติดโทษแบนนะครับและโอกาสจะตกเป็นของออนนี่วาลาลี่ลงแทนครับและด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางชุดเดิมนะครับนั่นก็คือบรูโน่เฟลิเป้นะครับวลาดาโกเมียนะครับและมัวเมอร์ตันโควิดนะครับและหน้าเป้าก็จะใช้ไซโลนะครับและทางฝั่งทีมเยือนอย่างเอฟบอกนะครับกุนซืออย่างออสการ์ฮิวเยมาร์กนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนครับและด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับแดนกลางก็จะวางเบสฟอร์ดนะครับเซนิลี่นะครับสนับสนุนสามประสานแดนหน้าก็จะส่งทางด้านอาร์เบอร์เซนิลี่นะครับคามิลยาบาร่านะครับและไมเคิลไบดูนะครับและ rate ราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างปาฟอร์ดต่ออัพบอก ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับราคาสูงต่ำเปิดมาสามช่วงตัวนะครับวันนี้ฟันธงให้อยู่เจ้าบ้านปาฟอร์ดปอปานะครับปาฟอร์ดชนะสองประตูต่อหนึ่งเพื่อเข้ารอบอย่างแน่นอนนะครับ และคู่ที่สองนะครับมาดูทางด้านมารีบอร์นะครับเจอกับโบเตฟพอปดิฟนะครับเตะเวลาตีหนึ่งสิบห้านะครับมาดูสถิติห้านัดหลังสุดของมารีบอร์นะครับเอาชนะไปสองเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับนัดล่าสุดมารีบอร์ไปเยือนโบเตฟนะครับก็แพ้มาในสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับและอัตราการทำเงินนะครับมารีบอร์ทำเงินไปได้สองและเสียสามนะครับจบสกอร์สูงไปทั้งหมดห้านะครับและสถิติห้านัดหลังสุดของทางโบเตฟนะครับเอาชนะไปสี่และแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดโบเตฟเปิดบ้านให้กับมาริบอร์ก็ชนะมาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับและการทำเงินของโบเตฟทำเงินไปได้สองเสียหนึ่งนะครับจบสกอร์สูงมาหนึ่งต่ำสองนะครับและ head to head ของสองทีมนี้ที่เจอกันมาหนึ่งนัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านมาริบอร์ไปเยือนโบเตฟนะครับแล้วก็แพ้มาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับและมาริบอร์ทำเงินไม่ได้จบสกอร์สูงมาหนึ่งนะครับสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างมาริบอร์นะครับสภาพทีมสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่คนเดียวนะครับและด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและแดนกลางก็จะมีทางด้านบาสบัวโฮเวกนะครับส่วนแนวรุกพร้อมวางโยซิปอิลิซิตนะครับคอยเดินเกมนะครับโดยมีเอเตียนบิวแกนนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับและทางทีมเยือนอย่างโบเตฟนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานจอร์จี้นิโคลอฟแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับและด้านการจัดทัพจะมาในระบบ ห้า สาม สอง นะครับและคู่กองหน้านะครับจะเป็นหน้าที่ของฟาอูตัสสเตโปนาวินิซิอุสนะครับกับมาตินเซคูลิตนะครับและเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้มาริบอเจ้าบ้านนะครับต่อบูเตส ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่งนะครับราคาสูงต่ำเปิดมา สองจุดห้า ช่วงตัวนะครับ ทัศนะของสองทีมนี้นะครับนัดที่แล้วโบเตฟชนะมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าทางมาริบอวันนี้นะครับถ้ากลับมาชนะก็ยังมีโอกาสเข้ารอบได้นะครับและราคาในวันนี้ก็ต่อมาไม่ถึงหนึ่งลูกนะครับมองว่าวันนี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ฟันธงให้อยู่ต่อมาริบอ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับมาริบอชนะสองประตูต่อศูนย์ได้แน่นอน และคู่ที่สามนะครับจะเป็นทางด้านคู พี เอส เจอกับ ยู เอ็น เอ สตาร์เซนนะครับแต่เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ และสถิติห้านัดหลังสุดของคู พี เอส นะครับเอาชนะไปสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดคู พี เอส ไปเยือนสตาร์เซนนะครับก็เสมอกันมาในสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับและอัตราการทำเงินนะครับคู พี เอส ทำเงินไปได้สามและเสียสองนะครับจบสกอร์สูงมาสองต่ำสามนะครับและสถิติห้านัดหลังสุดของสตาร์เซนนะครับเอาชนะมาสองเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดสตาร์เซนเปิดบ้านให้คู พี เอส ก็เสมอมาในสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและอัตราการทำเงินของสตาร์เซนนะครับทำเงินไปได้สองเสียสองนะครับและจบสกอร์ต่ำมาทั้งหมดสี่นะครับและ head to head ของสองทีมนี้ที่เจอกันมาหนึ่งนัดหลังสุดก็จบสกอร์เสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและการทำเงินก็ทำเงินไม่ได้จบสกอร์ต่ำมาหนึ่งนะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมครับทางด้านเจ้าบ้านคู พี เอส นะครับตัวแทนจากฟินแลนด์ครับภายใต้การทำทีมของกุนซือยานี่ฮอนกาวาลานะครับพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานอิบราฮิมซิเซนะครับกองหลังตัวหลักนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะใช้ขุมกำลังชุดเดียวกับเกมแรกนะครับจะนำทีมมาโดยเพตเตรี่เพนนาเน่นะครับและเยอรี่วูติไลเน่นนะครับยาโกออสซาเน่นนะครับและโจนาธานมูชิงก้านะครับทางฝั่งทีมเยือนนะครับสตาร์เซนครับกุนซือยัมเปโดกาเซียนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับและด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ขุมกำลังชุดเดียวกับเกมแรกเหมือนกันนะครับ จะนำทีมมาโดยมาเตอุสนะครับนิโคลัสเปเรสนะครับจิมมี่กอนซาเวสนะครับเตเชล่าและอามีนเซนัตจีนะครับและ rate ราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างคู พี เอสต่อสตาร์เซน หนึ่งจุดห้า นะครับราคาสูงต่ำเปิดมา สองจุดห้าขีดสาม ช่วงตัวนะครับ เรามาดูทัศนะของสองทีมนี้นะครับแมตช์นี้กลับมาเล่นในบ้านของคู พี เอสนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกนัดที่สูสีกันอีกครั้งแน่นอนนะครับโดยทางฝั่งของคู พี เอสนะครับพวกเขามีสถิติเล่นในบ้านที่ดีมากๆนะครับแต่ผมมองว่ายิงไม่ถึง rate ราคาที่เปิดมาแน่นอนครับเพราะนัดแรกก็เสมอมาในสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ขอฟันธงรอง ยู เอ็น เอ สตาร์เซน หนึ่งจุดห้า นะครับสตาร์เซนอาจจะแพ้ สองหนึ่ง นะครับหรืออาจจะกลับมาชนะได้แน่นอนนะครับ และคู่ที่สี่นะครับจะเป็นทางด้านเซนโยเซฟนะครับเจอกับเซลบอลเตเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับ และสถิติห้านัดหลังสุดของเซนโยเซฟเอาชนะมาสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับและนัดล่าสุดเซนโยเซฟไปเยือนเซลบอลก็แพ้มาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับและอัตราการทำเงินของเซนโยเซฟทำเงินมาได้สามนะครับและจบสกอร์สูงมาหนึ่งต่ำหนึ่งและเจ้าหนึ่งนะครับ และสถิติห้านัดหลังสุดของเซลบอลนะครับเอาชนะมาสี่แล้วเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดเซลบอลเปิดบ้านให้กับเซนโยเซฟก็ชนะมาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับและอัตราการทำเงินของเซลบอลทำเงินไปได้สามนะครับเสียสองและจบสกอร์สูงมันหนึ่งต่ำสามและเจ้าหนึ่งนะครับ และ head to head ของสองทีมนี้ที่เจอกันมาหนึ่งนัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านเซนโยเซฟแพ้เซลบอลมาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับและอัตราการทำเงินของเซนโยเซฟทำเงินไปได้หนึ่งนะครับและจบสกอร์สูงมาหนึ่งนะครับสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านเซนโยเซฟนะครับพวกเขาไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดนะครับส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับพร้อมกับเลือกใช้งานอัมบาโลเลนครับควรมานะครับและอาเลงปองนะครับและเกมรุกก็จะวางผู้เล่นอย่างปาโบโรดิเกสนะครับและทางด้านทีมเยือนเซลบอลนะครับยังคงไร้เงาไดทีโฟลันนะครับรายเดียวที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนด้านการจัดทัพคาดว่าจะวางในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับพร้อมกับวางอีวานเคฟแฟร์รับบทเป็น playmaker นะครับและก็จะวางจอห์นมาตินยืนแดนหน้านะครับและ rate ราคาในวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างเซลบอลต่อเซนโยเซฟ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับราคาสูงต่ำเปิดมา สองจุดห้า ช่วงตัวนะครับวันนี้ฟันธงให้ต่อเซลบอล ศูนย์จุดสองห้า นะครับเซลบอลชนะสองประตูต่อหนึ่งเพื่อผ่านเข้ารอบไปอย่างแน่นอนนะครับ และคู่สุดท้ายนะจะเป็นทางด้านซันกิริสเจอกับ วี พี เอส วาซ่าในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับและสถิติห้านัดหลังสุดของซันกิริสนะครับก็ชนะมาสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดซันกิริสไปเยือน วี พี เอส วาซ่านะครับก็ชนะมาในสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ และอัตราการทำเงินนะครับซันกิริสทำเงินไปได้สามและเสียสองนะครับจบสกอร์สูงมาสามต่ำสองนะครับและสถิติห้านัดหลังสุดของ วี พี เอส วาซ่านะครับยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับเสมอมาหนึ่งและแพ้สี่นะครับนัดล่าสุด วี พี เอส วาซ่าเปิดบ้านให้กับซันกิริสก็แพ้มาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับและอัตราการทำเงินของวาซ่านะครับทำเงินไม่ได้เลยสักนัดนะครับและจบสกอร์สูงมาสี่ต่ำหนึ่งนะครับ และ head to head ของสองทีมนี้ที่เจอกันมาหนึ่งนัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านซันกิริสชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับและซันกิริสทำเงินมาได้หนึ่งจบสกอร์สูงมาหนึ่งนะครับ มาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างซันกิลิสนะครับความพร้อมโดยรวมถือว่าสมบูรณ์นะครับจะขาดเพียงแค่เลอันโดเฟร์นันเดสนะครับกองกลางที่ต้องพักรักษาตัวนะครับและจะส่งทางด้านลิวูอันตันนะครับกับอาดามาโฟฟาน่านะครับลงยืนคู่หน้าเพื่อจบสกอร์นะครับ และทางด้านทีมเยือนอย่าง วี พี เอส วาซ่านะครับจะขาดทางด้านมิโก้ปิคาเน่นนะครับที่ติดโทษแบนนะครับส่วนที่เหลือจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับและน่าจะต้องส่งทีเด็ดอย่างเยฟกินี่บัตคีรอสเพเมเกอร์นะครับและแดนกลางกับแดนหน้าจะมีทางด้านตีมูฮิโตเน่นนะครับและกีโอฟิโลฟิตเตอร์นะครับและเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างซันกิลิสต่อ วี พี เอส เวซ่า หนึ่งขีด หนึ่งจุดห้า นะครับราคาสูงต่ำเปิดมา สองจุดห้าขีดสาม ช่วงตัวนะครับทัศนะของสองทีมนี้นะครับนัดแรก วี พี เอส แพ้มาในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนี้น่าจะยื้อเกมเพื่อเข้ารอบอย่างแน่นอนนะครับและเรทราคาเปิดมาสูงพอสมควรนะครับผมมองว่าในเกมนี้ วี พี เอส แพ้นะครับแต่แพ้ไม่ขาดแน่นอนนะครับไม่ถึงเรทราคาที่ต่อมานะครับวันนี้ขอฟันธงรอง วี พี เอส วาซ่า หนึ่งจุดสองห้า นะครับ วี พี เอส วาซ่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง หรืออาจจะกลับมาชนะสองประตูต่อหนึ่งได้แน่นอนนะครับ แล้วก็จบไปกับผลงานห้าคู่ที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับแล้วถ้าพี่ๆชอบทีเด็ดสิงห์สนามนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดถูกใจและกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับและย้ำอีกทีนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับอยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราใต้คลิปนี้มีแน่นอนครับแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ